ฏิวัติประเทศไทยกับอาจารย์สุรชัย แซ่ด่านนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบ้านการเมืองนะฮะซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเดือนพฤษภาโดยตรงนะฮะก็หลังจากที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะฮะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะก็เป็นวันครบรอบสามปีนะครับที่คสช.นี่นะฮะเข้ามายึดอำนาจทำรัฐประหารนะฮะรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนั้นนะฮะแล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ นะฮะซึ่งผ่าน มาแล้วสามปี ประชาชนได้รับอะไรบ้าง จากการเข้ามาบริหารประเทศ ของคสช.สามปีที่ผ่านมาประชาชนได้รับความสุขคืน รวมไปถึงครบรอบสามปีนะครับก็มีเหตุการณ์ระเบิดที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งระเบิดที่เกิดขึ้นนี่นะครับมันก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นระเบิดที่มันต่อเนื่องกันมาจากโรงละครแห่งชาตินะครับแล้วก็อีกหลายจุดที่มันเกิดขึ้นหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นระเบิดทางการเมือง บางฝ่ายก็มองว่าเป็นระเบิดที่เกิดขึ้นจากการขยายพื้นที่ในการก่อเหตุของกลุ่มนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะหรือ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนแดนไกลที่มีการสั่งการให้มีการระเบิดขึ้นมาเพื่อหวังผลทางการเมืองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครับเราก็จะนำประเด็นดังกล่าวมาพูดคุยกับวิทยากรประจำรายการของเรานั่นก็คืออาจารย์สุรชัย แซ่ด่านนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบสามปีนะฮะที่คสช.เนี่ยเข้ามายึดอำนาจอาจารย์ครับยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบครบรอบสามปีที่คสช.ยึดอำนาจเข้ามาบริหารประเทศพร้อมกับคำมั่นสัญญาที่บอกว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชนคสช.กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย สรุปวันนี้ได้ทำตามสัญญาที่มอบไว้ให้เออที่มอบไว้ให้กับไว้ให้กับประชาชนหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
คือการอ้างเหตุในการยึดอำนาจของคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความแตกแยก
มีความแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย
ใช่ตอนนั้นก็มีกลุ่มกปปส.ที่นำโดยสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ออกมาปิดถนนนะทางฝ่ายเสื้อแดงที่สนับสนุนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็มีการชุมนุมกันที่ถนนอักษะ
ครับ
เขาก็คิดว่า นะก็อาจจะมีการถึงขั้นปะทะกันและก็มันก็มีการปะทะกันประปราย
ประปรายเล็กน้อย
ใช่มีการปะทะกันเช่นมีการขว้างระเบิดมีการยิงมีการอะไรก็แล้วแต่นี่คือเหตุผลในการมายึดอำนาจว่าเพื่อต้องการ ที่จะยุติความขัดแย้ง และเพื่อจะสร้างความปรองดอง
ครับ
ให้เกิดขึ้นในชาตินี่คือเหตุผลหลักในการมายึดอำนาจ
ต้องการเข้ามาปองดองทำให้ความขัดแย้งมันหายไป
ซึ่ง ไอการที่สามารถระงับเหตุของความขัดแย้งเรื่องการปิดถนนการยึด ทำเนียบยึดอะไรต่างๆเนี่ยคสช.ก็ทำ ทำสำเร็จ
คือยุติได้เฉพาะช่วงนั้น
ก็ใช้อำนาจปืนในการบังคับ
ครับ
ใช้อำนาจปืนบังคับเอาไว้ทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองกลุ่มเสื้อแดงทั้งไอ้สองฝ่ายใช่ไหม ก็คือ ถูกบังคับให้หยุดปฏิบัติการ
ครับ
ในการที่จะออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมต่างๆแต่ไม่ได้หมายความว่าความขัดแย้งจะหมดไป นะและก็เมื่อความขัดแย้งไม่สามารถที่จะแก้ได้แล้วมันจะเกิดปรองดองได้อย่างไร
ครับ
ทีนี้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยหมายว่าเดิมทีความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของสองขั้วอำนาจ
สองขั้วอำนาจที่มีความขัดแย้งกันอยู่
ใช่ ก็คือสองขั้วอำนาจนี้ก็คือถ้าพูดโดยโดยหลักการแล้วก็คือขั้วหนึ่งก็คือขั้วทุนเก่าอนุรักษ์นิยม
ครับ
กับขั้วทุนใหม่โลกาภิวัตน์ ซึ่งทุนเก่าอนุรักษ์นิยมนี่ก็หมายว่าทั้งพวกเสื้อเหลืองกปปสคือพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถูกหนุนหลังโดยระบอบกษัตริย์ ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วทุนใหม่โลกาภิวัตน์ ก็คือ โดยทักษิณชินวัตรนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายนี้
ครับ
ก็ประกอบด้วยเสื้อแดงประกอบด้วย ไอ้ตรงนี้นะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความขัดแย้งปกติธรรมดาแต่มันเป็นความขัดแย้งในเชิงโครงสร้าง แย้งว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง นะเป็นไปตามกฎวิวัฒนาการ
ครับ
ทีนี้ปัญหาความขัดแย้งมันจะแก้เนี่ยแก้โดยการที่มายึดอำนาจแล้วก็บังคับให้สองฝ่ายหยุดเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอก
แก้ไม่ได้
มันต้องแก้ที่โครงสร้าง
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่มีการตัดสินใจในการแก้ปัญหาโดยการ ยึดอำนาจทำรัฐประหารก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้
มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุของความขัดแย้งเนี่ยเป็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้างคือพูดง่ายความขัดแย้งเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งที่ปฏิวัติไม่ใช่ความแย้งที่ปฏิรูปมันต้องแก้ด้วยการปฏิวัติ
ครับ ครับ ไม่ใช่แก้ด้วยการปฏิรูป
ใช่ก็แก้ด้วยการปฏิรูปก็คือปรับปรุงแก้ไขมันอยู่ได้เพราะ ถามว่าเนี่ยคสช.กล้าเตะ ต้นตอของปัญหาไหม
นั่นก็คือระบอบกษัตริย์
แต่บอกกษัตริย์คือปัญหา
ครับ
ดังนั้นเมื่อความขัดแย้งตรงนี้มันแก้ไม่ได้และจนมาถึงวันนี้เนี่ยความขัดแย้งนอกจากแก้ไม่ได้แล้วมันก็บานปลาย
ยิ่งทวีความรุนแรงความขัดแย้งมากขึ้น
ก็จากสองขั้วอำนาจวันนี้มันกลายเป็นสี่ขั้วไปแล้ว
ครับ
สามขั้วอำนาจแล้วก็หนึ่งขั้วอำนาจพิเศษใช่ไหมคือตอนนั้นก็มีผู้ง่ายว่าสองฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับประชาธิปไตยเสรีนิยมพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็สองขั้วแค่นั้นเองใช่ไหมแต่พอหลังจากคสช.เข้ามายึดอำนาจคสช.ก็เข้ามาโดยที่ผู้ไหนร่วมมือกับ
ครับ
ขั้วขั้วอำมาตย์หรือก็คือขั้วที่มีกษัตริย์หนุนหลังนั่นเองแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยในใน
ครับ
ระบบกษัตริย์ในสถาบันกษัตริย์ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างพี่กับน้องใช่ไหม นะดังนั้นเนี่ยคสช.เมื่อเข้ามาเข้ามาโดยอาศัยฝ่ายน้อง คือฝ่ายพลเอกเปรมฝ่ายอำมาตย์นะแต่พอเข้ามามีอำนาจแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เห็นว่าถ้าจะยังอยู่แบบนั้นมันไม่ได้
ยังไม่ได้
เพราะตัวเองก็พูดว่าจะไป โค่นรัชทายาทนี่ทำไม่ได้
ครับ
ในที่สุดก็กลับลำไงก็กลายมาอยู่กับฝั่งพี่ชายมันก็กลายเป็นสามขั้วเลยทีนี้
ครับ
ขั้วพูดนะขั้วอำนาจเก่า ขั้วอำนาจเก่าขั้วอนุรักษ์นิยมขั้วอำนาจใหม่ขั้วทุนเก่าทุนใหม่โลกาภิวัตน์และก็ขั้วคสช.
ครับ
และพอหลังจากเปลี่ยนผ่านราชการใช่ไหมโดยคสช.ก็คือผู้นั้นก็สนับสนุน ให้เป็นไปตามกฎ พอขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยกลายเป็นสมเด็จพระบรมเองเนี่ยที่จับมืออยู่กับคสช.เดิมทีก็มีสายสัมพันธ์อยู่กับฝั่งเสื้อแดงทักษิณก็พูดนะ กลายเป็นว่า วันนี้เนี่ยต้องการที่จะสร้างคู่อำนาจของตัวเองขึ้นมา
ครับ
เข้าใจไหมเพราะว่า ก็สร้างรอยแยก สร้างรอยแยกกับทักษิณสร้างรอยแยกกับเสื้อแดง ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธความทักษิณเสื้อแดงและจะกลับไปเอาแปรปักไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่กลับไปใช่ไหมและทีนี้วันนี้เนี่ยกับคสช.ก็อาจจะพูดเนี่ยร่วมมือกันอยู่แต่ก็ไม่ไว้ใจคสช.
ไม่ไว้ใจคสช.เหมือนเดิม
ก็ก็คสช.ก็เคยคิดจะล้มเขาเนี่ยไว้ใจไหนดังนั้นวันนี้ก็คือต้องพยายามสร้างขั้วอำนาจของตัวเอง
ครับ
หมายความว่าต้องจัดการทั้งฝั่ง ฝั่งทุนใหม่ต้องจัดการกับไอ้ฝั่งไอ้ทุนเก่า
เพื่อที่จะรวบอำนาจทั้งหมดไว้กับตัวเอง
เออก็ใช่ไงก็หมายความว่าแล้วก็ต้องพูดง่ายทำอย่างไรที่จะต้องจัดการของคสชเพื่อจะสร้างขั้วอำนาจของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมเราเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยได้มีการไอ้แก้ไขกฎหมายไอ้กฎหมาย เกี่ยวกับไอ้สำนักราชวังใช่ไหมตอนนี้รู้สึกว่าเนี่ยยังไม่เห็นรายละเอียดเลยเนี่ย
ก็ล่าสุดก็
ก็หมายถึงว่าวันนี้เนี่ย ทางวังเนี่ยแยกเป็นอำนาจพิเศษไปแล้ว
ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยนะเกี่ยวอย่างเดียวก็คืองบประมาณเท่านั้น
อันนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องกัน
แยกไปแล้วคล้ายๆเหมือนกับสำนักวาติกันไปแล้วตอนนี้เนี่ย
ครับ
นี่แสดงว่าต้อง ต้องการจะอะไรต้องการหมายว่าต้องการที่จะตัดตัด จากวงจรการเมืองตรงนี้
ครับ
ดังนั้นวันนี้นอกจากความขัดแย้งที่ไม่สามารถแก้ได้แล้ว จากเดิมสองขั้วอำนาจวันนี้ก็กลายเป็นสี่ขั้วอำนาจเลย
กลายเป็นสี่ขั้วอำนาจ
ใช่ทีนี้เรื่องความปรองดอง ถามว่าจะคืนความสุขให้ประชาชน ประชาชนเนี่ยที่ไม่เข้าใจปัญหาอาจจะมองเออเนี่ยคสช.เข้ามาเนี่ยก็ทำให้การปิดถนนการชุมนุมอะไรต่างๆก็ยุติ
ม็อบก็ไม่มีความวุ่นวายทางการเมืองก็ไม่เกิด
อ่าไม่มี นั่นก็คือมองแต่ผิวเผินไง
ครับ
แต่ไม่มองให้ลงลึกว่าไอ้นั่นมันกลายเป็นเหมือนกับลาวาที่อยู่ใต้ภูเขาไฟ ทั้งสองฝ่ายวันนี้มันไม่ใช่ยุติความขัดแย้งทุนใหม่ทุนเก่าเลิกกันที่ไหนเพียงแต่ว่ามันถูกอำนาจคสช.อำนาจปืนบังคับไว้แค่นั้นเองรอรอการที่ระเบิด ถ้าคสช.เนี่ยพูดเนี่ยอำนาจปืนของคสช.เนี่ย ลดน้อยลงเนี่ยอย่างตอนนี้เริ่มลดน้อยลงเริ่มมีเสียงระเบิดแล้ว
ครับ
เข้าใจไหมนี่แสดงว่าคสช.พอสามปีแล้วความขัดแย้งโดยพื้นฐานแก้ไม่ได้นอกจากแก้ไม่ได้ความขัดแย้งก็ลุกลามบานปลายส่วนปลองดองเองเนี่ยเป็นการปลองดองหลอก
เป็นการปองดองแบบหลอก
ๆคำว่าปลองดองมันของหลอกแต่เตรียมจะจัดการขวางการเมืองเป็นของจริง หมายความพูดถึงปลองดองไปแต่ไม่ได้ทำอะไรเป็นรูปธรรมเลยสามปีเรื่องการปลองดองแต่สิ่งที่ทำก็คือจัดการทักษิณจัดการอย่างไม่หยุดหย่อนจัดการยิ่งลักษณ์จัดการขวางเสื้อแดงแล้ววันนี้เนี่ยเสื้อแดงนี่ก็ติดคุกอยู่เท่าไหร่แล้ว
ๆครับ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีก
เข้าใจไหม อ่าแล้วเพิ่มอีกและต่อไปเนี่ยก็ถึงคราวเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองก็เริ่มจะเข้าไปแล้ว
ครับ
คดีวางระเบิดคาร์บอมก็ติดคุกแล้วนี่
ก็มีการตัดสินเรียบร้อยแล้วฮะ
อ่าอ่าใช่เพราะว่าคดีมันก็จะเดินไปเรื่อยๆเสื้อแดงนี่อาจจะเดินเร็วหน่อยใช่ไหมเสื้อเหลืองอาจจะเดินช้าหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพวกเสื้อเหลืองก็คิดว่าเรื่องปิดสนามบินและยึดทำเนียบไม่ใช่ว่าจะรอดนะ
ครับ อาจจะมีการนำสำนวนคดีกลับมาพิจารณาเพิ่ม
ไม่ใช่ คดีมันยังอยู่ในศาล
เอายังอยู่ในศาล
ยังอยู่ในศาลเพียงแต่ขั้นตอนการพิจารณาคดีมันยังไม่สิ้นสุด
ครับมันอาจจะช้าหน่อย
เข้าใจไหม อ่าก็เหมือนกับคดีไอ้พัทยาเนี่ยอริสบันใช่ไหม
ครับ
เหตุเกิดปีห้าสองใช่ไหมมาถึงหกศูนย์ศาลต้นตัดสิน จำคุกคนละสี่ปีอุทธรณ์ประกันตัว
ครับ
แล้วในที่สุดศาลอุทธรณ์ก็เนี่ยเมื่อไม่กี่ เมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินยืนตามศาลต้นใช่ไหมขั้นตอนศาลอุทธรณ์จบแล้วทีนี้
ไม่ให้มีการฎีกา
ก็คือฎีกาเนี่ยถ้าโทษไม่เกินห้าปีจะไม่รับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้นี่ก็คือยังไม่รับส่วนจะรับหรือไม่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่สำหรับอริสมันเนี่ยรับก็ไม่มีความหมายแล้วเพราะคดีหมิ่นอภิสิทธิ์ถึงที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าศาลฎีกาจะรับฎีกาที่พัทยาก็ไม่ได้หมายว่าจะประกันตัวออกได้นั่นติดคุกแน่นอน
ครับ
ทีนี้ก็ควายควายเสื้อเหลืองยึดทำเนียบยึดสนามบินก็ไม่ใช่ว่าจำหน่ายคดีไป คดีนี่ก็ยังเดินอยู่ที่ศาลเพียงแต่เดินช้าหน่อย
อาจจะเหมือนเต่า
อาจจะมีคำสั่งอะไรอยู่ตรงนี้ช่วยช่วยใครจะไหม
ครับ
ก็เหมือนคดีสนธิลิ้มสิบกว่าปีใครจะไหม ช่วยก็คือช่วยดึงเรื่องให้ช้า
ให้ชะลอไปก่อน
ช้าดึงเรื่องช้าช้า
ครับ
ใช่ไหม จนกระทั่งในที่สุดพอถึงพูดอะไรถึงวาระที่ศาลฎีกาจะต้องอ่านแล้วมันดึงไม่ได้แล้วเพราะมันนานเกิน
ครับ
ใช่ไหมในที่สุดก็ตัดสินก็ติดอยู่ในคุกไง เมื่อสนธิลิ้ม ยังติดในคุกแล้วถามไอ้คนอื่นๆที่ ไอ้พวกไอ้พันธมิตร นี่ใช่ไหมที่เป็นลูกน้องสนธิลิ้มจะรอดเหรอ
ครับ
แล้วยึดสนามบินนี่อาจจะช้าหน่อยเพราะจำเลยเป็นร้อย
เยอะมาก
พยานเป็นพันปีก็ได้
ครับ
เข้าใจไหมแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเข้าใจไหมเพราะยี่สิบปีเนี่ยอายุความเนี่ยถ้ามันมีการดำเนินคดีแล้วมันไม่มีอายุความ
<laughs> ครับ
นอกจากว่าถ้าหนีนี่มีอายุความแต่เมื่อดำเนินคดีแล้วมันไม่มีอายุความอาจจะเดินช้าหน่อยแต่สุดท้ายก็ติดคุก
ครับ
เพราะฉะนั้นแม้แต่เสื้อเหลืองพันธมิตรแม้แต่กปปสแม้แต่พรรคแปรผันก็ไม่รอด
ก็ไม่รอดแน่ๆงานนี้
สุเทพเนี่ยอย่าคิดว่าวันนี้ทำเป็นเชียร์คสช.จะได้สุดท้ายคดีมันก็จะถึงอาจจะเป็นคนหลังๆหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราถึงบอกว่าคสช.เองเนี่ยเราต้องอ่านให้ออกว่าเป้าหมายและปลายทางเขาคืออะไร เขาไม่ใช่มาเพื่อแก้ความขัดแย้งเขาไม่ใช่มาเพื่อสร้างความปรองดอง ไอ้ตอนนั้นมันเป็นข้ออ้างที่เข้ามาแต่พอเข้ามาเขาต้องการที่จะสืบทอดอำนาจด้วยการ ทำลายเป้าหมายก็คือเป้าหมายไม่ใช่แต่ฝั่งเสื้อแดงและเพื่อไทยรวมทั้งแปรปัตและกลุ่มพันธมิตรด้วย
นั่นก็คือเป้าหมายที่เขาต้องการจัดการ
คือเป้าหมายที่เขาต้องจัดการ
ครับ
ก็เขาออกมาพูดแล้วไม่เห็นอย่าไปเลือกไอ้คนเก่าไง ใช่ไหม
โอ้โห
คือวันนี้ทุกคนอ่านว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนแผนการอะไรต่างๆที่วางคงสจเนี่ยเป็นการวางแผนแบบการทหารเขากำหนดไว้หมดแล้ว
ครับ
นะมีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรก็เหมือนกับการรบน่ะมันต้องวางแผนในยุทธศาสตร์ไว้เป้าหมายคืออะไรปลายทางคืออะไร
ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ใช่ ดังนั้นวันนี้มันก็อยู่ใน เขาก็จะต้องครองอำนาจต่อไปและอาจจะถึงขั้นไหนอาจจะถึงขั้นที่จะล้มรอสิบด้วยหรือเปล่า
ครับ
ปลายทางของเขาอะ
ครับ
ถ้าปลายทางเขาก็คิดว่าแค่จะเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศสืบทอดอำนาจต่อไปห้าปียี่สิบปีเนี่ยมันไม่น่าจะคิดอยู่แค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นไอ้นี่มันอยู่ในแผนแผนการของผู้นั้นคสช.เขามีแผน มีแผนมีปลายมีเป้าหมายมีปลายทางเรียบร้อย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่จะไปหวังไอ้เรื่อง ปรองดองหวังแก้ไขความขัดแย้งไม่มี เขาอาศัยความขัดแย้งเพื่อจะเข้ามามีอำนาจอาศัยคำว่าปรองดองเพื่อจะมาซื้อใจประชาชนมาหลอก ให้ทั้งสองฝ่ายหลอกทั้งฝั่งเสื้อแดงทั้งเสื้อเหลืองหลอกทั้งทักษิณหลอกทั้งพวก ประชาธิปัตย์
ครับ
ว่าจะปลองดองปลองดองไอ้พวกนี้ก็นั่งรอปลองดอง
นั่งรอปองดองอย่างเดียว
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่ปลองดองมันทุบกระดองอยู่ตลอด <laughs> มันไม่ปลองดอง
<laughs> แสดงว่า ความสุขที่บอกว่าจะคืนกลับให้กับประชาชนเนี่ยตามสัญญาตามบทเพลงที่มีการเอามาร้องกันนี่นะหลอกลวงทั้งนั้น
คืนแต่ปากอ่ะ
ครับ
ก็ถามว่าคืนความสุขให้นู่นสามปีมาแล้ววันนี้มีความสุขอะไรวันนี้มีความสุขอะไรประชาชนใช่ไหมเออเออ
ครับ คนติดคุกก็เพิ่มมากขึ้น
เออทางใต้ก็ระเบิดระเบิดบิ๊กซีและเมื่อเมื่อวานเนี่ยพร้อมๆกับที่กรุงเทพก็ระเบิดอีก
ครับ
สี่คนอีกทหารเนี่ยบาดเจ็บไปสี่คนระเบิดอีกระเบิดถี่ขึ้น
ครับ
แล้วยังไม่ระเบิดในกรุงเทพเดี๋ยวเราค่อยพูดต่อไปเรื่องระเบิดในกรุงเทพระเบิดกรุงเทพก็ถี่ขึ้น
ครับ
ห้าเมษาใช่ไหมห้าเมษาแล้วก็ไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤษภาใช่ไหมที่โรงละครอ่ะแล้วก็ผ่านมาไม่ถึงเจ็ดวันอ่ะอ้าวก็ที่โรงพยาบาลบุตรถี่ขึ้นนะ เข้าใจไหม แล้วก็นี่เรื่องนี้แหละเราก็เดี๋ยวต้องคุยกันว่าเป้าหมายมันคืออะไรเบิดเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะไปโยงเนี่ยคนแดนไกลมั่งสามจังหวัดภาคใต้มั่งไอ้พวกนี้มันไอ้ไอ้พวกออกมาตะโกนโพลธนาเข้าใจไหมเออแต่จริงๆเนี่ยมันเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันเรื่องนี้
ครับ อืม ครับทีนี้อาจารย์ครับเดือนพฤษภาคมนี่นะฮะมันก็เป็นเดือนครบรอบในหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นยี่สิบห้าพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าพฤษภาธมิฬนะฮะเจ็ดปีพฤษภาตาสว่างและก็สามปีคสชคนแสนชั่วครองเมืองนี่ฮะ
นะ
เหตุการณ์ต่างๆเนี้ยมันเป็นบทสรุปของอะไรเหตุการณ์อะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
เรานับตั้งแต่พฤษภาสองพันห้าร้อยเก้าเลย
ครับ
ห้าพฤษภาสองพันห้าร้อยเก้าจิตรภูมิศักดิ์ ซึ่งเป็นกวีนักคิดนักเขียนเนี่ย ที่ต้องต้องตายที่ราวป่าถูกยิงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พฤษภาสามห้า พฤษภาสามห้านี่ก็หมายความสุจินดาคราประยูรใช่ไหม รสชตอนนั้นเขาเรียกรสช
รสช
รสชคณะรักษาความสงบ
แห่งแห่งชาติครับ
สงบแห่งชาติใช่ และไอ้คสชก็คณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่ใส่คอไว้ข้างหน้า
ครับ
ไอ้นุ่นใส่รอไว้ข้างหน้า นั่นก็คือเผด็จการเข้ามายึดอำนาจ นะเข้ามายึดอำนาจและก็ปกครองด้วยระบอบเผด็จการและก็ถูกประชาชนใช่ไหมขับไล่ นั่นนั่นก็คือพูดเป็นวงจรของ วงจรอุบาทวงจรของไอ้เผด็จการเผด็จการทหารใช่ไหม
ครับ
ก็ครบรอบจนมาถึงวันนี้ก็ครบรอบกี่ปีอ่ะยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีฮะ
อ่าแล้วก็ พฤษภาห้าสาม พฤษภาห้าสามก็ครบรอบเจ็ดปีใช่ไหมเอ่อสิบสิบเก้าพฤษภา
ครับ
ที่เราเรียกพฤษภาไอ้ตาสว่างตาวันตาสว่างทั้งแผ่นดิน
ครับ
ที่เหตุที่ราชประสงค์ไอ้เหี้ยสั่งฆ่าหาสั่งยิงคืออันนั้นที่ว่าตาสว่างก็คือทำให้ประชาชนได้มองเห็นชัดเจนว่าใครที่อยู่เบื้องหลังในการสั่งฆ่าประชาชน
ครับ
ใครที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มพันธมิตรใครที่อยู่เบื้องหลังพรรคประชาธิปัตย์ใครที่อยู่เบื้องหลังอันนั้นก็คือพูดง่ายรู้ชัดว่าคือภูมิพลและสิริกิติ์
อันนั้นคือเปิดหน้าเล่นการเมืองอย่างชัดเจนที่ประชาชนเข้าใจ
คือตอนนั้นนะมันชัดเลย คือแต่ก่อนเนี่ยยังมีการเถียงกันเข้าใจไหมแต่ก่อนยังมีการเถียงว่าไม่น่าจะใช่ ตั้งแต่สมัยพันธมิตรเนี่ยโอ้ยไม่ใช่อย่าไปใส่ร้ายพระองค์ท่าน
สถาบันกษัตริย์ไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
แต่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจนกระทั่งพอเหตุการณ์ไอ้น้องโบเสียชีวิตไปงานศพ
ครับ
นะราชินีไปงานศพพร้อมด้วยลูกสาวและอนันต์ปัญญาชุน
ครับ
แล้วก็ไปสดุดีเป็นวีรสตรีใช่ไหมบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยช่วยปกป้องสถาบัน ทำบุญมาด้วยสองแสนอะไรเนี่ยนั่นนะประชาชนก็ถึงบางอ้อว่าโอ้โหนึกว่าใครคนสวยนี่เองไงใช่แต่ก็ยังมีคนออกมา
ครับ คนสวยที่เอง
โต้แย้งคัดค้านบอกว่าน่าจะเป็นราชินีองค์เดียวนะพระเจ้าอยู่หัวคงไม่เกี่ยว
กษัตริย์ภูมิพลน่าจะไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวบางข่าวก็บอกว่าเด็กกษัตริย์โมโหมากที่ราชินี <laughs> ก็ราชินีบอกพระเจ้าอยู่หัวทราบแล้ว
ครับ
<laughs> ทำบุญ ขวากมาด้วยแล้วจะคิดยังไงอ่ะ ใช่ไหม ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ในหมู่คนเสื้อแดงนั่นแหละไอ้ที่บอกว่าไอ้ไอ้กษัตริย์ไม่เกี่ยวนี่ก็ นะ จนกระทั่งพอต่อมาเนี่ยพอพฤษภาสามทีนี้เลยใช่ไหมทีนี้ก็ออกมามันทั้งเหี้ยทั้งหาเลยเหี้ยทั้งฆ่าทั้งยิง
อันนี้คือมาทั้งคู่
ทั้งคู่เลยชัดเจนทีนี้ก็มาทั้งครอบเลยทั้งลูกสาวด้วยทั้งอะไรมาหมดเลยใช่ไหมนั่นเขาถึงเรียกว่าวันตาสว่าง
ครับ ครับ
หมายว่าต้องสังเวยชีวิตไปเกือบร้อยชีวิตบาดเจ็บไปเกือบสองพันเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่าใครคือตัวปัญหาใครคือสั่งฆ่าประชาชน
อันนี้คือการเสียสละของประชาชนที่เกิดขึ้น
ใช่ก็คือสั่งฆ่ามานานแล้วไม่ใช่เพิ่งสั่งฆ่า
ครับ
โน่นนะตั้งแต่โน่นครูครองจันดาวงครูรวมวงพันอะไรต่างๆเนี่ยก็เขานั่นแหละ
ในยุคนั้นก็ใช่เขาเหมือนกัน
ก็ใช้ เพียงแต่ว่าสฤษดิ์ใช้มาตราสิบเจ็ดแต่ถามว่าแล้วใครล่ะที่มีอำนาจดูถ้าเขาบอกว่าอย่าฆ่าเนี่ยสฤษดิ์จะฆ่าเหรอ
ก็ขัดไม่ได้
ถ้าเขาบอกว่าอย่าฆ่าเนี่ยสฤษดิ์จะฆ่าเหรอ
ก็ขัดไม่ได้
เขาคือประชาชนมีเหตุมีผลและมีกำลัง ฝ่าฟันหนทางยาวไกลในยุคสมัยจักรวรรดินิยม สังคมนิยมสถา ชิงชังอเมริกา ต่อต้านขุนศึกศักดินา เคียงข้างสหายชนต้องอยู่อย่างคนแค้นแสนลำเค็ญ กอดปืนนุนคอนนอนดินเอือกมันกัดกินเลือดตากระเด็น ตกเป็นคนทอปท บางคนว่าพอก็พอ อยู่รอฟ้าผ่องอำไพ สุราชัยแสดา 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 เสียงสั่งก้องพงไพร ประชาชนเป็นใหญ่ แผ่นดินแม่กู เขาคือความทรงจำตักเตือนตอกย้ำเหมือนเป็นตำนาน ด้วยเขานั้นใช้วิธีบทบีบีบกันเป็นอุดมการณ์ ประจานเจ้าคนนายคนทำลายเหล่าทุราชนยกพลพวกพ้องโจมตี ถึงวันสิ้นสุราชัยเกิดเหตุปล้นรถไฟที่บ้านปรูปี เขาหาเขาฆ่าคนตายทำผิดกฎหมายอาญาคดี ปิดบัญชีมืดมิดทิศทางสิบกว่าปีไปติดตารางอุดมการณ์ไม่มีวันตายสุราชัยแสดา สุราชัยแสดา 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 เสียงสั่งของพงไพร ประชาชนเป็นใหญ่ แผ่นดินแม่กู สุราชัยแสดา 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 สุราชัย